เธอ คงไม่ได้โดนสกีทอดทิ้งใช่ไหม เรื่องนั้นน่ะนายไม่ต้องมายุ่งหรอก สภาพการขับขี่อัตโนมัติ อยากรู้ความลับของบทกวีแห่งการทำลายล้างหรือไม่ สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความร่วมมือของเรา ในโลกนี้มีพลังอันยิ่งใหญ่ โดยไม่คำนึงถึงการรวมตัวกันของโลกและกองทัพดาวอังคาร พวกเขายังไม่ได้เริ่มตะลุย พูดง่ายๆ คือพลังนี้เรียกว่าการทำลายล้าง นี่เป็นพลังที่ไม่อาจต้านทานได้ และแม้แต่น้ำตาของเทพเจ้าแห่งกองทัพเอก็ยังไม่เพียงพอที่จะเปรียบเทียบกับหนึ่งในพัน เหตุผลที่ทหารไม่ยอมรับ เพราะว่ามันเป็นอันตรายและไม่สามารถควบคุมได้ แต่ว่าบนโลกที่มีคนอยู่ประเภทหนึ่ง พวกเขาเกิดมีร่างกายที่สามารถสร้างการทำลายล้างและควบคุมจิตใจ เคยได้ยินเรื่องลึกลับของธรรมชาติทั้งสามของโลกบ้างไหมล่ะ อ้า เหมือนว่าครูวิทยาศาสตร์ก็เคยพูดในตอนเรียนนะ อ้างถึงการระเบิดครั้งใหญ่ที่ไม่สามารถอธิบายสามครั้งที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ใช่แล้ว เมื่อ สามพัน ปีที่แล้วในสมัยโบราณ มีการระเบิดครั้งใหญ่ที่ไม่สามารถอธิบายได้สามครั้ง พวกมันเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ในทางกัสของรัสเซีย เนินเขาที่ตายแล้วระเบิดบนเกาะแม่น้ำอินเดีย เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในประเทศจีนราชวงศ์หมิงปักกิ่ง ครูหวังกงโรงงานระเบิดใหญ่ ถึงแม้ว่าสาเหตุของเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่ได้รับการเปิดเผย เหตุผลที่แท้จริงสำหรับการระเบิดที่มาจากการดำรงอยู่ที่ลึกลับของเนบิวลาในจักรวาล มันเป็นเนบิวลาสารมืดที่ยังไม่สามารถคาดเดาเส้นทางของมัน มองไม่เห็นและหลอกหลอน ที่สำคัญที่สุด มันถูกสร้างขึ้นมาจากปฏิสารที่แปลกประหลาด เมื่อเนบิวลาเคลื่อนเข้ามาใกล้โลกปฏิสารที่ประกอบมันจะหนีออกจากส่วนหนึ่งของแรงโน้มถ่วงกลางและหลบหนี เมื่อพวกเขาพบกับสารที่เป็นบวกบนโลกภัยพิบัติที่ร้ายแรงจะมาถึง ดังนั้นทั้งสามแหล่งที่มาของความลึกลับของธรรมชาติก็คือการทำลายล้าง ปฏิกิริยาของปฏิสารหลังจากการเผชิญหน้ากับสารเชิงบวก ใช่แล้ว ปฏิกิริยาการทำลายล้างมีพลังทำลายล้างที่คาดไม่ถึง ไม่มีอาวุธในประวัติศาสตร์ของมนุษย์สามารถเปรียบเทียบได้ อย่างไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติสำหรับพวกเขา แต่สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือ ปฏิสารที่หนีออกมาจากเมฆของกินดูเหมือนจะเป็นปีศาจและมีจิตวิญญาณ อืม พวกมันจะเลือกทายาททุกครั้งที่มีการระเบิด ส่วนใหญ่ของคนปัจจุบันจะตายและไม่มีกระดูก แต่ว่าก็จะมีผู้คนจำนวนน้อยที่จะอยู่รอดได้อย่างน่าอัศจรรย์ และร่างกายของผู้รอดชีวิตจะมีการกลายพันธุ์ที่แปลกประหลาด หน้าอกของพวกเขาจะปรากฏขึ้น บล็อกนั้นเรียกว่าเครื่องหมายสลักดำ เหมือนเครื่องหมายจบที่ถูกทิ้งไว้โดยปีศาจ ว่ากันว่ามันเป็นปฏิกิริยาของเนบิวลา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกผนึกเอาไว้ในรูปแบบของพระเจ้า ปิดผนึกปฏิสาร แต่มันเป็นสิ่งที่เป็นบวกที่สร้างขึ้นในร่างกายของมนุษย์ ดังนั้นจึงไม่มีปฏิกิริยาการทำลายล้างล่ะ ตราประทับเป็นเพียงทฤษฎีสมมุติฐานเนี่ย ปฏิสารที่มีอยู่ในร่างกายของมนุษย์ต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง การเปรียบเทียบที่ไม่เหมาะสมนั้น เหมือนกับพลังงานไฟฟ้าที่เก็บไว้ในแบตเตอรี่ ยิ่งไปกว่านั้น เนื่องจากปฏิสารในร่างกาย การทำงานทางกายภาพของผู้จัดเก็บจะเกินกว่าคนทั่วไป ทั้งหมดนี้เรียกว่าลูกชายของปีศาจ ยิ่งกว่านั้นการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวสามารถสืบทอดได้ด้วยนะ ลูกชายของปีศาจทุกลูกจะได้รับมรดกจากร่างกายของเขา พร้อมกับปฏิสารที่ถูกฝังอยู่ในร่างกายของเขา ในวิธีการรวมที่ยอดเยี่ยม ระวังไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นลูกหลานที่เกิดขึ้นออกมากี่คน มีเพียงหนึ่งของพวกเขาจะเป็นลูกของปีศาจ การระเบิดครั้งใหญ่ครั้งที่สาม ครั้งที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ได้สร้างลูกปีศาจมากมาย แต่ทุกครั้งที่มันระเบิด มันผลิตลูกชายของปีศาจกับปีศาจตราประทับตระกูล ตราปีศาจ ใช่ มันเป็นรอยที่แตกต่างกัน ปฏิสารที่ก่อให้เกิดการระเบิดที่ถูกกล่าวหาว่าล้อมรอบแกน และเมื่อหลักของปฏิสารที่ถูกผนึกไว้ในร่างกายมนุษย์ ปัจจุบันมีปีศาจตราประจำตระกูลบนหน้าอกของเขา เขาและทายาทของผู้สืบเชื้อสายของเขา บรรจุแอนไทแมทเชอร์ที่ทรงพลังมากกว่าปีศาจอื่นๆหลายเท่า แน่นอนว่ามันจะมีการทำงานทางร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าลูกชายปีศาจธรรมดา นึกออกแล้ว มูนซูน นายต้องการที่จะใช้เธอเพื่อช่วยให้ได้เริ่มต้นตราปีศาจของนาย มิน่าล่ะ นายถึง ใช่ ฉันเป็นบุตรของมาร พร้อมตราสัญลักษณ์ของมาร ลูกหลานของผู้รอดชีวิต จากการระเบิดบนเกาะแม่น้ำอินเดีย ถ้าอย่างนั้น นายก็มีเชื้อเลือดอินเดียนะสิ จากสัญลักษณ์ภายนอกไม่สามารถมองออกเลย ผู้คนในยุคนี้ไม่มีลักษณะทางเชื้อสายที่ชัดเจน มันจะต้องเป็นผลมาจากการผสมผสานทางเชื้อชาติเป็นพันๆปี อะ นายจะทำอะไร อยากจะดูไหมล่ะ มันเป็นสัญลักษณ์ของปีศาจในตำนาน ไม่รู้ว่าของสกีจะเป็นแบบไหน อะไรนะ เขาก็เป็นลูกชายของปีศาจด้วยเหรอ ฉันเตือนเธอว่าอย่าคิด แม้แต่จะคิด ถ้าเธอต้องการที่จะอยู่ในนรก อย่าพยายามที่จะดึงเธอเข้าไปในหลุมศพ แต่ว่าถ้าพูดถึงเขามันก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่ไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย เพื่อลูกของปีศาจและตราประจำตระกูลของปีศาจ เขาตื่นเต้นมากในตอนนั้น และดูเหมือนว่าเขาจะไม่เต็มใจที่จะสัมผัสมัน ยังคงกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของฉัน ถ้าพูดถึงสกี เธอจะใช้เวลาฟุ้งซ่านนานขนาดนี้เลย ไม่นะ ใช่ที่นายบอกว่าให้ฉันร่วมมือกับนาย ไม่ใช่จะให้ฉันช่วยเปิดตราปีศาจใช่ไหม ใช่ แต่ว่าไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วนะ อดทนและฟังสิ่งที่ฉันพูดให้จบเถอะ มันเป็นไปได้ในทางทฤษฎีที่จะเปิดตราประทับของร่างกายและปล่อยปฏิสารในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นสุริยุปราคาธรรมดาหรือปีศาจกับตราของปีศาจ แนวคิดของแบบขนานจะควบคุมขอบเขตรูปร่างและความเข้มการไหลของปฏิสารและจัดการการระเบิดที่งดงามและไม่มีที่เปรียบ เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลัง ในความเป็นจริงบางคนได้ลองวิธีนี้ ว่ากันว่ามีบางคนประสบความสำเร็จมากมาย ต่อมาด้วยเหตุผลต่างๆ จุดจบมันก็เลยเปลี่ยนไป วิธีการเปิดจะกลายเป็นซับซ้อนและสับสน อย่างไรก็ตาม มีวิธีการที่ยอมรับเพียงสามวิธีเท่านั้น งั้นครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วฉันต้องการใช้ความสามารถของเธอเพื่อบิดเบือนเวลาและสถานที่ มันเป็นวิธีแรกของการเปิดตัวของตราประทับประจำตระกูลในการบิดเบือนเวลาพื้นที่สนาม กำลังโทร และวิธีที่สอง ต้องการใครสักคนที่มีตราสัญลักษณ์เดียวกับปีศาจ เธอต้องเดาออกแน่ๆ ฉันเคยโจมตีความคิดของสกี วิธีการเปิดนี้เรียกว่าการเปิดสายร่วมกัน ในตำนานเล่าว่าปฏิสารลึกลับนี้มีคุณสมบัติดึงดูดซึ่งกันและกัน ตราบใดที่คนสองคนมีปฏิสารเท่ากัน ก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากคุณสมบัตินี้ ปลุกกันและกันได้ ปล่อยออกมาในเวลาเดียวกัน ฟุ้งซ่านอีกแล้วแหละ ฮะ วางใจเธอนะ ร่างกายของสกีเข้มงวดมาก แม้ว่าฉันจะต้องการใช้เขาเป็นประจำ แต่ก็ยังไม่มีวิธีใดที่จะบังคับให้เขาทำตามได้ วิธีการสุดท้ายวิธีที่สาม วิธีนี้คือการใช้ชิป ชิปล่ะ ใช่ เป็นชิปที่พัฒนาโดยบทกวีแห่งการทำลายล้าง บทกวีแห่งการทำลายล้าง เป็นองค์กรลับที่ก่อตั้งขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์อวกาศ ตั้งแต่ทศวรรษที่ผ่านมา บทกวีแห่งการทำลายล้าง ได้ดำเนินการวิจัยอย่างลับๆในการเก็บรวบรวมลูกหลานของตระกูลอินเดียและตราประจำตระกูล ในการสร้างบทกวีแห่งการทำลายของลูกชายที่น่าสงสัย ดาวหมุนดวงที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น จะได้รับการรักษาที่ดี และตามกำลังรบจากต่ำไปสูง ได้รับสถานะของขุนนาง องค์ชายและราชา ป้อมปราการส่วนใหญ่ที่คุณเห็นเป็นอาณาเขตของตระกูลเหล่านี้ และยังมีบทกลอนทำลายล้างจำนวนมาก เมื่อสิบปีก่อน มีความก้าวหน้าที่โดดเด่นในการวิจัยของบทกวีการทำลายล้าง นักวิทยาศาสตร์สาวอัจฉริยะ อายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้น คิดค้นชุดชิปรูปหัวใจที่สามารถทำปฏิสารได้ ชิปสีที่แตกต่างกันเหล่านี้มีฟังก์ชันที่แตกต่างกันไป ชิปสีเขียว เริ่มต้นใช้ ฟังก์ชันของมันคือสิ่งที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ เปิดพิมพ์และตราปีศาจ ชิปสีม่วงถ่ายโอน มันบอกว่ามันเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนการกัดกร่อนของลูกปีศาจและปีศาจตราประจำตระกูล กับคนอื่นๆ ทำให้คนธรรมดาเป็นลูกของปีศาจ ลูกชายของปีศาจที่ถูกย้ายไปปฏิสารจะตายทันที ชิปสีดำรวมตัว มันบอกว่าใช้ชิปนี้เมื่อลูกชายของปีศาจที่ถูกเปิดผนึกและปล่อยปฏิสารเพื่อดูดซับปฏิสารที่พวกเขาปล่อยสะสมและสร้างอาวุธที่มีประสิทธิภาพ เหมือนชิปสีม่วง ถ้าดูดซับมากเกินไป ลูกชายของปีศาจที่ปล่อยปฏิสารจะตายทันที ชิปสีขาว การลด เมื่อปีศาจลูกชายเปิดผนึกปล่อยปฏิสาร ชิปนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาปฏิสารที่ถูกปล่อยออกมา เพื่อขจัดปฏิกิริยาการทำลายล้าง และลดผลการกระทบของระเบิด ชิปสีแดง ขยายตัว ในทางตรงกันข้ามกับชิปสีขาว ชิปสีแดงทำหน้าที่เป็นลูกของปีศาจที่ปล่อยปฏิสารไหล และเพิ่มความเข้มของปฏิกิริยาการทำลายล้างหลายๆ ครั้ง สร้างระเบิดที่น่ากลัวมากขึ้น ชิปนี้เป็นชิปที่พิเศษมาก มันบอกว่ามันสามารถทำงานกับความสามารถอื่นๆ เธอจะไม่มีวันรู้ว่าสิ่งที่เธอจะได้รับ อะ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆ รับชิปนี้ไว้ มันเป็นไปได้ที่จะเปิดช่องเวลา และพื้นที่ที่จะกลับไปยังเวลาของฉันเอง นักวิทยาศาสตร์ผู้หญิงคนนี้ชื่อออโรรา มักชอบตุ๊กตา ดังนั้นเธอจึงใช้ภาพหุ่นกระบอกโปรดของเธอเพื่อสร้างภูตที่สอดคล้องกับลักษณะของชิปเหล่านี้ เพราะแต่ละชิปอยู่ในหัวใจของโปรแกรม ตุ๊กตานี้เรียกว่าหัวใจของตุ๊กตา ตุ๊กตาโปรแกรมพวกนั้นเป็นสัญญาประดิษฐ์ใช่ไหม พวกเขามีความตั้งใจของพวกเขาเอง พวกเขาเป็นเพียงโปรแกรมที่แนบมากับชิป ถ้าคุณมีความตั้งใจใดๆ มันเป็นเพียงคำสั่งง่ายๆที่คุณป้อนเข้าไปดูแล พวกเขาแนบกับชิป หากคุณไม่ชอบเจ้าของชิป สามารถปิดและลดชิปได้ตลอดเวลา โดยปล่อยให้เฉพาะชิปเอง แบบนี้นี่เอง การประดิษฐ์ของชิปเป็นที่รู้จักกันเพียงไม่กี่คน แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญ เพราะนั่นหมายความว่าโลกนี้มีความเป็นไปได้ที่อันตรายมากขึ้น ใครก็ตามที่เป็นเจ้าของชิป อาจกลายเป็นเจ้านายคนใหม่ ตอนนั้นครอบครัวที่อาศัยอยู่บนดาวอังคารนี้ตื่นเต้นกับข่าวนี้ หลายทีมต้องการที่จะเปิดรอยกัดเซาะร่างกายของพวกเขาและพยายามที่จะได้รับชิปอื่นๆ เพื่อให้ตนเองเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งในจักรวาล อย่างไรก็ตามมันไม่ได้ใช้เวลานานสำหรับบทกวีทำลายที่เกิดขึ้น เมื่อผู้นำหลักของกวีนิพนธ์แห่งการทำลายล้างมีทั้งหมดเจ็ดคน กล่าวกันว่าหนึ่งในผู้นำที่ชื่อเควสฆ่าคนอื่นหกคน และปล้นชิปส่วนมากไป นักวิทยาศาสตร์หนุ่มออโรราไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร มากับฉัน อาคารที่เป็นป้อมปราการหลักของบทกวีแห่งการทำลายล้าง จนถึงตอนนี้มันถูกปิดมาสิบปีแล้ว มันบอกว่ามีซอมบี้มากมายในนั้น ซอมบี้เหรอ ใช่แล้ว เมื่อตอนนั้นควิสทำไมฆ่าคนอื่นได้อย่างง่ายดาย ก็เพราะว่า เขาแอบปล่อยไวรัสร้ายแรงในระบบอากาศของป้อมปราการหลักและฉีดยาแก้ล่วงหน้า อากาศที่มีไวรัส ซึ่งนักวิจัยทั่วไปจะตายทันที เมื่อพวกเขาสูดดม และผู้นำสูงสุดของบทกวีแห่งการทำลายล้างกลายเป็นผีดิบ เพราะพวกเขามีเนื้อเยื่อเสริมภูมิคุ้มกันที่โต้ตอบกับไวรัส แต่ทำไมนายยังมีชีวิตอยู่แบบนี้ล่ะ หลายปีที่ผ่านมา ป้อมปราการอื่นๆก็ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่ต้องห่วง กลอนแห่งการทำลายได้รับการควบคุมโดยปัญญาประดิษฐ์ หลังเกิดอุบัติเหตุ ป้อมปราการหลักโปรแกรมควบคุมปิดทันที ที่นั่นแม้ว่าจะไม่มีการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ ป้อมปราการอื่นๆและเครื่องหมุน ย่อยแบบหมุนบิดทั้งหมด ก็ยังสามารถทำงานได้ตามปกติ สำหรับทศวรรษที่ผ่านมา ควิดไม่มีข่าวเลย และชิปเหล่านั้นก็ไม่ปรากฏที่ไหนอีกเลย แบบนี้นี่เอง ถ้าควิดนั้นนำชิปไปยังดาวอังคารมันจะลำบาก ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีสัญญาณดาวอังคาร ไม่มีอาวุธมากกว่าน้ำตาของพระเจ้า กว่าปีที่นั่นมักจะส่งเครื่องตรวจจับไปยังป้อมหลัก และฉันมักจะส่งโซคา เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งเมื่อวันก่อนโซคาได้นำข้อมูลที่สำคัญมา มีตุ๊กตาและชิปที่เหลืออยู่ในป้อมหลัก แม้ว่าฉันไม่รู้ว่าชิปตัวไหน แต่นี่เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงจริงๆ บางทีผู้นำอื่นๆ ของวันเหล่านั้น ที่กำลังจะตายมีการจัดการเพื่อให้บางชิปที่ไม่ได้ให้ควิดค้นพบและนำออกไป ยังไงก็ตามที่ฉันจะขอให้เธอให้ความร่วมมือกับฉันก็คือ เข้าสู่ป้อมปราการหลักด้วยกันเพื่อค้นหาชิป มิน่าล่ะ นายจะให้ฉันไปสู้ต่อสู้กับซอมบี้ด้วยเหรอ นอกจากความสามารถพิเศษของทักษะการต่อสู้ของฉัน ไม่ว่านายจะดูถูกมันเหรอ แน่นอนว่าทักษะการต่อสู้ของเธอไม่มีประโยชน์ แม้ว่าไวรัสในอากาศจะล้มเหลว สถานการณ์ภายในป้อมหลักก็ยังคงไม่ชัดเจน ถ้าฉันสามารถหาชิปสีเขียวได้สำเร็จ เมื่อฉันเปิดตราปีศาจ นั่นก็คือสิ่งที่แน่นอนที่สุด ถ้าไม่ ฉันกลัวว่าเธอจะต้องใช้ความสามารถพิเศษของเธอแล้ว นอกจากนี้ข้อมูลที่ได้รับจากโซคาไม่สามารถรับประกันได้ว่าคนอื่นจะไม่ทราบมัน แม้ว่าพลังการต่อสู้ของฉันจะแข็งแกร่งกว่าพวกเขา แต่ถ้าพวกเขาพบกับชิปสีเขียวและเปิดมันอาจจะแตกต่างกัน ถ้ามันเกิดขึ้น คุณจะต้องเปิดตราปีศาจของฉัน และช่วยฉันคว้าชิปอื่นๆ ถ้าอย่างนั้น ตัวเลือกแรกของนายก็คือเริ่มต้นด้วยชิปสีเขียว เพราะวิธีนั้นมีความเสี่ยงน้อยกว่าใช่ไหมล่ะ ใช่ การเปิดตัวชิปเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด และวิธีอื่นที่ไม่ถูกต้องมีความเสี่ยงที่ถูกต่อต้านการไหลของปฏิสาร ไม่สงสัยเลยว่าทำไมครั้งนั้นเขาจะหยุด ว่าไงล่ะ สนใจไหม ไม่ ฉันไม่ชอบต่อสู้กับซอมบี้ และมันก็ไม่ใช่เรื่องของฉันด้วย เฮ้อ สนใจไม่สนใจยังไงก็ต้องไปกับฉัน เพราะว่าเธอไม่มีทางเลือก สกีของเธอไม่มีทางมาถึง ถึงแม้ว่าเขาจะมาพบว่าดาวหมุน เนื่องจากดาวหมุนมีสิ่งกีดขวาง ทางแสงและแม่เหล็กที่แข็งแกร่ง วิธีเดียวที่จะเข้าไปได้ก็คือ ทางเข้าสู่ป้อมปราการที่นักรบเครื่องจักรกล ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จัดการกับมัน นายคิดดีๆ เขาจะไม่มาเหรอ?